ตามบัญญัติอยู่ในทะเบียน ท่านเจ้าคุณเป็นพระแห่งเมืองโคราช เมืองโคราช ได้กล่าวเอาไว้ว่าเป็นเมืองที่กล้าผ้าไหมดีมีโคราชปราสาทหิน ดินด่านเกวียน เหรียญหลวงพ่อคูณ ตะกรุดหลวงพ่อทวน ถ้าเหรียญต้องยกให้หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ แต่ถ้าตะกรุดดีเข้มขลังนี่ต้องหลวงพ่อตะทวนนะ หลวงพ่อทวนทวนกระแสโลกี แห่งเมืองโคราชวัดหนองบัวน้อย วันนี้เป็นพระราชาคณะฝ่ายวิปัสสนา สามัญยศ มีราชทินานามว่าพระภาวนาวชิราภรณ์ ความงดงามได้บังเกิด ปรากฏ พระสงฆ์หนตะวันออกทุกๆรูป ที่ได้สนองงานงานพระศาสนา ได้ปรากฏชื่อในสัญญาบัตร และพัดยศ ทุกๆชั้น ทุกๆราย วันนี้เป็นพระสงฆ์ที่ได้รับพระกรุณา
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมงคลสมัยในการนี้ ขออนุโมทเป็นพระราชาคณะนะต่อไปในเร็วนี้เลยนะได้เป็นเจ้าของแคนวงคณะตักศิลาภิรมย์มหาสารคามขอขอบคุณนะต่อไปในเร็วนี้เลยนะได้เป็นเจ้าของแคนวงคณะตักศิลาภิรมย์มหาสารคามขอขอบคุณท่านรองเจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามพระครูพิสารโพธิธรรมเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับ จังหวัดชัยภูมิ หลวงพ่อท่านพระครูพิทักษ์ ชัยานุกิจรองจังหวัดชัยภูมิได้มาอุปถากดูแลท่านเจ้าคุณอาจารย์พระธรรมภาวนาวชิรคุณ พร้อมด้วยพระธรรมวัชระธรรมภานี และท่านเจ้าคุณพระเทพ พระเทพวัชรธรรมภานี พระเทพวชิระธีราภรณ์ พระเทพวชิระคุณาจารย์พระราชวชิระเมธี พระราชวชิระภาวนาโกศลวิปัสนา พระราชวัชระสิทธิสุนทร พระราชวชิระธรรมบดี พระอุดมวชิระนายกพระปริยัติวัชราภรณ์พระวัชระชัยโสพล พระอุดมวชิระโมลีและพระภาวนาวชิรากร
เป็นเป็น แป๊บนึง
ธุระพระพุทธศาสนาเป็นภาระสั่งสอน ช่วยระงับและอนุเคราะห์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้พระครูประโชติบุญญาภรณ์ วัดหนองคงน้อย จังหวัดพระจังหวัดนครราชสีมา เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญ ฝ่ายวิปัสสนาธุระ มีนามว่า พระภาวนาวชิราภรณ์ ขอพระคุณจงรับธุระพระพุทธศาสนา เป็นภาระสั่งสอน ช่วยระงับและอนุเคราะห์พระภิกษุสามเณรในอารามโดยสมควร จงเจริญสุขสวัสดิ์ในพระพุทธศาสนาเทอญ ตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่ เก้า ในรัชกาลปัจจุบัน